เราแต่งหน้ามันก็ต้องเช็ดหน้าออกก่อน เช็ดขั้นตอนแรกก็คือต้องเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนก็เคยพูดเสมอว่าเนี่ยเวลาที่ตาค่ะเราจะใช้เนี่ยมันจะมีทั้งน้ำมันทั้งน้ำอยู่ในนี่เราจะเช็ดที่ตากับปากที่เช็ดยากค่ะ แล้วสมมติว่าถ้าบริเวณทั่วไปครีมที่มันไม่ล้างออกยากมาก เราก็ใช้เป็นน้ำแบบนี้ เราจะเช็ดที่ตาก่อน นี่ค่ะ เราก็จะแปะลงไปที่ลูกตาเลย แปะลงไปเลย แปะลงไปแป๊บนึงแล้วก็กดเนาะ กดให้มันทั่วๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอยู่ธรรมดาเนี่ยแล้วก็เช็ดมันจะได้ปลายขนตาทั้งหมดเลยพอได้ปลายขนตาเสร็จแล้วเราก็ลืมตาขึ้น แล้วเราหันกลับอีกข้างหนึ่งทำอีกครั้งหนึ่งเราเช็ดเฉยๆเราไม่ต้องเข็นให้มันแรงมันก็จะเช็ดออกนะคะแต่ถ้าเรากดแรงๆมันบางทีมันก็ไม่ออกคราวนี้เราจะสะอาดละแล้วแผ่นที่สองเราจะใช้ที่ตาเราเหมือนกันเราจะทำช้าๆถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บขนตาหลุดหมดแล้วเวลาเราใส่ใจเช็ดให้สะอาดเนี่ยค่ะกับที่เราล้างหน้าลงไปเลยมันจะสะอาดต่างกันบางทีที่เรามีเม็ดเล็กๆเล็กๆเนี่ยเพราะเราล้างเช็ดพวกนี้ออกไม่หมดแล้วบางทีเราล้างหน้าออกไปหมดผิวเราที่ถึงจะดูขุมขนเลยแต่ว่ามันจะต้องล้างพวกเครื่องสำอางที่ติดอยู่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สะอาดเท่าที่เราเช็ดออกให้